น้อยๆเนี่ย 40-50-60 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ย ยังไม่มีปรากฏการณ์ที่ว่าคนที่เกิดในต่างประเทศหรือที่ เจริญเติบโตในต่างประเทศเนี่ยได้เข้ามาดูแล วัดดูแลพุทธศาสนาของเรานี่ให้ต่อเนื่องนี่ ยังไม่มี นะแต่ว่าในอนาคตไม่แน่นะ อาจจะมีก็ได้นะแต่ที่ผ่านมานี่ยังไม่มีเลยยังไม่ปรากฏเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็เป็น แนวคิดของท่านอีกอันหนึ่งว่า ที่พระธรรมทูตนี่นะ ท่านอาจจะต้อง ป้อนข้อมูลเข้าไปในความคิดของท่านว่า มัน ท่านพูดช้าไปหรือเปล่าวันนี้มันจะตอน ท้ายๆของ การอบรมไปแล้วนี่นะ ท่านจะไปตั้งตัวทันไหมเนี่ยอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรแต่ก็เป็นความคิดนะว่าอันนี้ก็คือประสบการณ์ในต่างประเทศนะ ก็อาจจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้แต่ผมคิดว่า สองเรื่องนี้ที่ผมอยากจะ นำมาเสวนากับว่าที่พระธรรมทูตตั้งแต่ปีที่แล้ว หรือถ้าจะว่าไปเนี่ย ความคิดอันนี้มันเกิดขึ้นมาที่ค้นพบอันนี้มันเกิดขึ้นมาเมื่อ5 ปีที่แล้วเนี่ย ผมก็อยากจะให้เกิด อยากให้ทุกท่านได้มีความคิดใหม่ตรงนี้ คือกลับกันจากเดิมที่เราคิดว่าเรา เป็นผู้นำตลอดนี่นะ ตอนนี้ เมื่อคนนำก็คือคนเดินหน้าใช่ไหมถือธงนำหน้าแต่พอมาเป็นผู้เดินตามเนี่ยเราก็อาจจะต้องปรับบทบาทใหม่นะจะต้องคิดใหม่นะ ผมว่าจะต้องเป็นแบบนั้นอันนี้นี่คือข้อเท็จจริงอย่างที่ท่านจะต้องมาเจอถ้าเกิดไปอยู่ในต่างประเทศเนี่ยนะ อันนี้ก็เป็น ที่จริง ผมถือว่าเป็นโครงการใหญ่มากนะทำสู้ขนาดวิถีพุทธเนี่ยเพราะทั่วโลกเนี่ยตอนนี้มี คนไทยอยู่น่าจะเป็นล้านเลยนะต้องถือว่าเป็นล้าน แล้วก็ทุกคนมีบทบาทตรงนี้ได้ทำหน้าที่ตรงนี้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่เราไม่เคยยกย่องเขาว่าเป็นผู้นำทางศาสนา เราจะคิดว่าเขาเป็นผู้ตามเขาเป็นผู้ตามตลอดเวลา แต่จริงๆแล้วเขาเป็นผู้นำนะเป็นผู้นำและเราเป็นผู้ตามอันนี้พูดแบบไม่ต้องเกรงใจนะ เป็นอย่างนั้น แล้วก็ ตอนนี้ เวลาก็เหลือน้อยจริงๆวันนี้ได้ กราบเรียนท่านอาจารย์อาจารย์คุณพระสมผลวชิรพรว่า ผมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาได้ยังไม่ถึง20 วันเลย เพราะปรับเปลี่ยนท่านมา 2-3 รอบแล้ว ว่าจะไม่ไหวนะแต่ว่าอาจจะเป็นของขึ้นนะ พอที่ด้วยความตั้งใจอย่างแรงเลยที่ว่าอยากจะ มาเสวนากับว่าที่พระธรรมทูตนี่นะก็ เลยมีพละกำลังตรงนั้นก็ ตอนนี้ก็จะหมดเวลาเนี่ย ขออีกนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องโครงการของ งานที่เรียกว่างานการสร้างงานของวัดนี่นะ ปีนี้เรา มีโครงการหนึ่งผมใช้ชื่อว่าโครงการ ประชาบดีโคตมีก็คือโครงการ บวชผู้หญิง คือบวชชีโกนผมเนี่ยนะ คือเรา ตอนนี้มีภิกษุณีมีไม่ใช่มีภิกษุคือผู้หญิงที่บวชชีในประเทศไทยนะแต่วัดต่างเนี่ยเราจะเห็นว่า มีบวชเยอะ แต่ว่าจะบวชด้วยเหตุผลใดก็ตามนี่นะ อกหักมั่งนะบวชเหงาหงอยอะไรกันแล้วแต่นะแล้วแต่ว่าเราจะบัญญัติไปนะ แต่ว่าโครงการที่วัดไทยนอร์เวย์ที่ผมกำลังคิดอยู่นะของปีนี้นะ ก็คือ ภายใต้แนวคิด เหมือนกับที่ผู้ชายไทยเนี่ยบวชหมายความว่า เรามีคติว่าผู้ชายเนี่ยเกิดมาน่าจะต้องบวช เพราะว่าการบวชเนี่ยต้องถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่สุดในการทำบุญเนี่ยนะให้ทานรักษาศีลภาวนาเนี่ยนะเพราะงั้นการบวชเนี่ยถือ เป็นการปฏิบัติที่ มีอานิสงส์มาก แต่ผู้หญิงเนี่ยต้องถือว่าเขา เสียเปรียบ นะไม่สามารถที่จะบวชได้รับอานิสงส์ได้รับบุญมากตรงนี้ ผมก็เกิดแนวคิดอันนี้ขึ้นมาว่าจะบวชผู้หญิงเนี่ยจะบวชโกนหัวนะบวชผู้หญิงโกนหัวบวชชี โกนหัวเพื่อภายใต้แนวคิดว่า บวชเพื่อจะได้รับอานิสงส์มากบวชเพื่อจะได้รับบุญมากไม่ใช่บวชเพราะ อกหักหรือไม่ใช่บวชเพราะ เห็นเขาบวชเขาบวชตามไม่ใช่งั้นแต่บวชภายใต้แนวคิดเหมือนอย่างที่ผู้ชายไทยบวชแล้วเกิดมาจะต้องบวชต้องได้รับบุญอย่างมาก ทำบุญอย่างอื่นเนี่ยให้ทานเท่าไหร่ก็สู้บวชไม่ได้อย่างนี้เพราะงั้นแนวคิดเนี้ยไม่มีมาก่อนเพราะงั้นก็เลยเกิดแนวคิดนี้ว่าจะมีการบวชผู้หญิงโกนผมซึ่งตอนนี้ผมให้ลงทะเบียนเนี่ยก็จะบวชในวันเข้าพรรษาโดยใช้ชื่อว่า และใช้ชื่อโครงการว่าประชาบดีโคตมี แล้วก็ ตอนนี้มีลงทะเบียนมาตั้ง30 กว่าคนแล้วก็เลยเนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส เนี่ยยังไม่สงบที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย เพราะงั้นก็เลยการโครงการอันนี้ก็อาจจะลดขนาดลง นะอาจจะลดขนาดลงอาจจะเหลือแค่สักประมาณสัก10นะแล้วก็ระยะเวลาก็อาจจะสัก15 วัน เพื่อให้ มีการบวชนะเป็นโครงการนำร่องไป เป็นการบวชภายใต้แนวคิดที่ว่าเกิดเป็นชาวพุทธแล้วนะจะต้อง เรียกว่าจะต้องได้รับบุญใหญ่ มีวิธีใดที่จะต้องรับบุญใหญ่มีตั้งแต่ให้ทานรักษาศีลภาวนาอย่างเงี้ยแต่ก็การบวชก็คือการเข้าสู่เพศภาวะของความเป็นบรรพชิตเนี่ยแต่ในเมื่อผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถที่จะบวชภิกษุณีได้ก็ทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็คือการ โกนผมบวชชีสักหนึ่งครั้งซึ่งตอนนี้ก็ มีลงทะเบียนมาตั้ง30กว่าคนต่างประเทศก็มีมานะต่างประเทศก็ลงทะเบียนมาด้วยก็ตั้งแต่เดือน เริ่มต้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยก่อนเข้าพรรษาก็จะได้ แจ้ง ประสานกันเพิ่มเติม ซึ่งก็ตอนนี้ก็กำหนดบวชในวันเข้าพรรษา นะอันนี้ก็เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งซึ่ง เป็นโครงการถึงได้ว่าให้ จากบุญจากที่ญาติโยมที่คฤหัสถ์เนี่ยเขาไม่ได้คิดในมุมมองนี้แต่เราก็มาคิดแล้วก็เห็นว่าควรจะ ให้บุญนะควรจะให้เขาได้รับบุญเต็มตามนี้นะเพราะฉะนั้นก็ อันนั้นก็คือโครงการ มีคำถามมาว่าให้สร้างเป็นการสร้างงาน ในประเทศนอร์เวย์นอกนั้นเราก็มีโครงการมีแผนการทำงานชัดเจนก็ ซึ่งเรื่องแผนเนี่ย เราทำงานร่วมกันกับวัดอื่นๆในวัดไทยในนอร์เวย์เนี่ย10-20 กว่าวัดเนี่ย แล้วก็ตั้งกับญาติโยมกับสมาคมต่างเนี่ยแล้วก็มีแผนชัดเจนว่าจะทำอะไร ยังไงเมื่อไหร่นี่นะ อันนี้ก็ไม่มีแผนอยู่ชัดเจนแล้วก็ <coughs> ที่โชคดีอีกอันหนึ่งก็คือ ไม่รู้โชคดีหรือว่าเป็น งานภาระอันหนักหรือเปล่าที่เมื่อ3 ปีที่แล้วที่ทางวิทยาลัยพระธรรมทูตเปิด ศูนย์ปฏิบัติวิทยาลัยพระธรรมทูตที่นอร์เวย์เนี่ยนะที่วัดไทยนอร์เวย์เราก็มีการแผนรองรับเพื่อปฏิบัติงานอันนี้ นะซึ่งพระธรรมทูตที่จะ มาร่วม ปฏิบัติงานในโอกาสต่อไปก็จะได้ ทำงานร่วมกันตรงนี้ ซึ่งก็เป็นโครงการ อันนี้ก็เป็นโครงการที่อยู่ใน ของวัดไทยนอร์เวย์นะ อันนี้ก็เป็นการสร้างงานส่วน อีกประเด็นหนึ่งที่ ตั้งคำถามมาว่าการพัฒนาตนนะอันนี้ผมพูดไปสองเรื่องแล้วนะ เรื่องแรกคือการแนะนำวัดเนี่ยก็การ ประวัติวัดย่อๆนะฮะแล้วก็ การสร้างงานเป็นสุดท้ายแล้วก็ต่อไปนี่ก็จะเป็นการย้อนกลับเข้ามาที่การพัฒนาตน ซึ่งการพัฒนาตนนี่ผมเห็นว่า น่าจะยึดหลักที่เรื่อง กรรมฐานก็คือทางจิตนั่นเองเพราะงั้นถ้าจิตใจมั่นคงเนี่ย ไม่วอกแวก จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ จะเป็นพระก็ดีหรือจะเป็นฆราวาสก็ดีก็ประสบความสำเร็จเพราะงั้นเรื่องจิตใจเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องเป็นความมั่นคง ต้องถ้าพระธรรมทูต ของเราได้มี ผู้ที่จะออกไปเผยแผ่พุทธศาสนาในต่างประเทศนี่ถ้ามีกรรมฐานมีพื้นฐานทางจิตใจมั่นคงแล้วนี่ ผมว่า ชีวิตก็จะมั่นคง ชีวิตก็จะมั่นคง นะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะแล้วก็ ส่วนการพัฒนาคนนั้นนะผมว่า ค่อนข้างยากนะ <laughs> ค่อนข้างยากอันนี้ต้องถวายให้กับครูบาอาจารย์ที่ ที่มีหน้าที่โดยตรงทางมจุฬาในการพัฒนาคนเพราะในความเข้าใจของผมจริงเนี่ยผมคิดว่าพัฒนาคนนี่เป็นเรื่องยากมากนะ ที่ว่าเป็นเรื่องยากนี่เนื่องจากว่า พ่อแม่ก็ดีไม่เคยสอนให้ลูกไปทำความไม่ดีนะทุกคนก็สอนทำความดีทั้งนั้นเลยไปเรียนหนังสือครูบาอาจารย์ก็ไม่เคยสอนวิชางัดแงะไม่เคยสอนวิชา กระด้างกระเดื่องหรือไม่เคยสอนวิชา ไปทำผิดทำร้ายอะไรใครแต่ว่าคนก็ไปทำผิดเองนะอย่างนี้เป็นต้นนี่นะเพราะงั้นเรื่องการสอนคนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของวิบากกรรมมาเกี่ยวข้องด้วย นะต้องเป็นเรื่องของ วิบากกรรมมาเกี่ยวข้องด้วยเพราะงั้นอันนี้ก็ต้องขอถวายไว้กับทางมหาจุฬาทางมหาจุฬานะที่จะเรื่องสอนคนเนี่ยให้ท่านมุ่งมั่นตรงนั้นไปซึ่งผม ทำหน้าที่มาพอสมควรก็จะขอ ในช่วงท้ายนี้นะถ้าใคร จะเปิดโอกาสให้ได้มีโอกาสได้ สะท้อนกลับบ้างถ้าใครอยากจะ มีอะไรจะตั้งคำถามเพิ่มเติมบ้างนิดหน่อยก็ยังดีนะ เผื่อจะได้อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ วัดที่นอร์เวย์ นะผมขออย่างนี้ว่า เอาเฉพาะที่นอร์เวย์นะขอบเขตในนอร์เวย์เพราะเนื่องจากว่า ต่างประเทศนี่ ดูตามตารางแล้วก็มีเจ้าที่มีวิทยากรมาจากประเทศอื่นๆ ทุกประเทศเลยนะอย่างเมื่อที่ผ่านชั่วโมงที่ผ่านไปก็ต้อง ทางอังกฤษนะ อาจารย์เจ้าคุณหนอพระราชวิเทศปัญญาคุณท่านก็ผ่านไปเนี่ย เมื่อกี้ผมก็ได้ เรียนท่านไว้แล้วเหมือนกันบอกว่าท่านอาจารย์เจ้าคุณ standby ไว้ถ้าผม หมดเสียงเมื่อไหร่ก็เหมือนท่านอาจารย์ขึ้นต่อเหมือนกันแต่ปรากฏว่าผมจะด้วยบุญบารมีของ ทางวัดที่พระธรรมทูตด้วยนะก็เลยทำให้ผมนี่ก็ยืดมาจนกระทั่งถึงจบชั่วโมงได้ก็ต้องถือว่า เป็นบุญของผมด้วยนะแล้วก็ ของพวกเราด้วยครับก็ขอให้โอกาสตัวนี้ก่อนนะครับท่านมีอะไรจะคำถามเพิ่มเติม
มีท่านอาจารย์รูปไหนจะถามท่านอาจารย์ก็คุณ ยกมือนะครับ
ครับผมก็กราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณ อาจารย์พระคุณครับผมพระวิวัฒน์อุทาโน ผมอยากจะถามว่าในประเทศนอร์เวย์นั้นมี วัดพุทธศาสนาหรือว่าชาวพุทธจากประเทศอื่นๆ บ้างไหมและเรามี การร่วมมือในการกิจกรรม เกี่ยวกับพุทธศาสนา ร่วมกัน อย่างไรบ้างครับผม ขอถวายความเคารพครับ
ครับนี่ท่านถาม ดีมากดีมากครับก็ที่ประเทศนอร์เวย์จะมี เฉพาะพระพุทธศาสนาเนี่ย มีทิเบตเข้ามาอยู่ก่อนนะทิเบตเข้ามาอยู่ก่อน แต่ก็สมาชิกของเขาก็จะมีไม่มาก ทิเบตเข้ามาอยู่ก่อนแล้วก็มีของเวียดนาม แล้วก็ของไทยเรานั่นแล้วก็ของศรีลังกาของ เมียนมา แล้วก็ อันนี้ที่มีพระสงฆ์ของเมียนมาแล้วก็ตอนนี้มีพระของนอร์เวย์นะ มามีอยู่สองที่สองวัด แล้วก็ เกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ามีสหภาพก็จะรวม องค์กรพระธรรมทูตองค์กรวัด ไทยในต่างวัดต่างประเทศ วัดประเทศต่างๆที่เข้ามาอยู่ในนอร์เวย์เนี่ย ก็จะมารวมกันอยู่ดูเหมือนจะมีอยู่13แห่ง13องค์กร แล้วก็จะมีการทำงานร่วมกัน มีการ ตั้งเรียกว่าตั้งเป็น ทำงานร่วมกันแล้วก็มีการจัดงาน ร่วมกันในแต่ละปีนี้นะเฉพาะอย่างยิ่งงานสำคัญอย่างงานวิสาขบูชานี่ก็จะจัดงานร่วมกัน ซึ่งข้อนี้ก็เรียกว่าจับมือร่วมกันก็เป็นมิตรกันดีอยู่ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัด องค์กรที่ใหญ่ ก็จะมีวัดเวียดนามนะแล้วก็รองลงมาก็เป็นวัดไทยนอร์เวย์ของเราเนี่ยนะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลกันนะอยู่ไม่ไกลกันแล้วก็เรียกว่าเป็นมิตรที่ดีต่อกันนะเป็นเพื่อนกันดีมากเลย นะก็ไปมาหาสู่กันแล้วก็จัดกิจกรรมร่วมกันตลอดเวลาอยู่ แล้วก็วัดเราจะได้ เปรียบ วัดไทยนอร์เวย์เรานี่จะได้เปรียบที่ว่าเราได้ทำงานร่วมกับองค์กรพระคริสต์ นะโดยตรง แล้วก็ เขาก็ยินดีต้อนรับเราอย่าง เรียกว่าเต็ม เต็มใจรับนะ อย่างสังเกตดูว่าตอนที่วัดไทยนอร์เวย์เริ่มที่จะมาตั้งตรงที่ปัจจุบันนี้นะ ที่จริงเราย้ายมาสี่แห่งเลยนะพอที่จะมาซื้อที่ตรงปัจจุบันเนี่ย ตอนที่จะมาตั้งอยู่เนี่ยก็เกิดมี หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเขาก็ทำประชาพิจารณ์ว่า จะมีวัดไทยมาตั้งอยู่เนี่ยใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรเนี่ยนะ <laughs> ก็ปรากฏว่ามีคนเห็นด้วย มีคนไม่เห็นด้วยเนี่ย 49% มีคนเห็นด้วย 49% ส่วนมีคนไม่เห็นด้วยเนี่ย 51% เพราะฉะนั้นตอนแรกผมก็ตกใจนะว่ามี ไม่เห็นด้วยเยอะกว่าแต่พอมาคิดแล้วเนี่ย ห่างกันแค่ 2% ถ้าคนมาลงคะแนนเนี่ยเกิดว่าจะมาลงทั้งประเทศเลยเนี่ยประมาณ5 ล้านคนเนี่ยก็แสดงว่า 2.5 ล้านเนี่ยเขายอมรับวัดไทยเนี่ยแสดงว่าเยอะมากนะถือว่าเยอะมากเพราะฉะนั้นพอมาคิดตรงนี้ได้ก็คือ สบายใจแล้วก็ตอนนี้วัดไทยนอร์เวย์เราก็เรียกว่าคนนอร์เวย์นะคนนอร์เวย์เขาชื่นชม แล้วก็เกี่ยวกับ การมีครอบครัวกับคนไทยเราด้วยแล้วก็เขารู้จักประเทศไทยดีแล้วก็ไปเที่ยวประเทศไทยกันโอ้ปีละเยอะๆนะแล้วก็ ปีละจำนวนก็เยอะแล้วก็ไปอยู่นานเพราะฉะนั้นเขารู้จักประเทศไทยดีแล้วก็เพราะฉะนั้นวัดไทยเรามาอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าอยู่อย่าง อบอุ่นนะเท่า คนท้องถิ่นให้การต้อนรับอย่างดี นะครับอันนี้ก็ ของแถมนะของแถม นะครับวัดอื่นๆก็ทำงานร่วมกันอยู่วัดศรีลังกาวัด ทิเบตวัด เวียดนามวัดพม่าเนี่ยอย่างตอนนี้ก็ วัดพม่าเมื่อปีที่แล้วขายวัดแล้วก็ยังซื้อใหม่ไม่ได้ก็มาอยู่กับเรานี่แหละ นะเป็นวัด international ไปนะแล้วก็มีพระนอร์เวย์ด้วย พระนอร์เวย์อยู่ที่ ไปบวชอยู่ที่สายวัดหลวงพ่อชาที่ออสเตรเลีย แล้วก็กลับมาเยี่ยม พ่อแม่ครอบครัวอยู่ที่นอร์เวย์ปรากฏว่ามาตั้งแต่ปีที่แล้วติดโควิด ไปไม่ได้ นะตอนนี้ก็กะว่าจะ กลับประมาณ ปลายเดือนมิถุนายนนี้นะถ้ายังกลับไม่ได้ก็คงจะต้องอยู่จำพรรษาด้วยกันที่นี่ นะเพราะงั้นวัดไทยนอร์เวย์เลยกลายเป็นวัดไทย international ไป นะครับอันนี้ก็ขอเรียนถวายตามนี้นะครับเพิ่มเติมครับ
ครับพระเดชพระคุณครับ กับผมพระแทนไทยนะครับ ครับอยากทราบว่าที่นั่นได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐก็คือประเทศนอร์เวย์ถ้าได้จดทะเบียนแล้วก็เป็นสมาชิก ไม่ทราบว่าจะได้รับการสนับสนุนอย่างไรครับ
หมายความว่าวัดใช่ไหม
ครับ
คืออย่างนี้นะที่จริงประเทศนอร์เวย์เขามีกฎหมาย น่าจะเกินกว่า50 ปีนะผมว่านะ กฎหมายที่ว่า คือเกี่ยวกับเรื่องสิทธิเสรีภาพของบุคคลเนี่ยนะ จะต้องได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยนะในเรื่องของการจัดกิจกรรมทางศาสนาเนี่ยเขาก็ให้การสนับสนุนอย่างนี้เป็นรายบุคคลไปเลย นะใคร แต่ว่าการที่จะรับการสนับสนุนตรงนี้ได้เนี่ยก็จะต้อง จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลก็คือตั้งเป็นสมาคมขึ้นมานะเพื่อเราตั้งเป็นสมาคมขึ้นมาเนี่ยจึงจะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยนะเป็นเงินนะเพื่อง่ายสนับสนุนเป็นเงิน จากภาครัฐเพราะงั้นถ้าเรามีสมาชิกเยอะ เราก็ได้ รับการสนับสนุนเยอะมีเงินเยอะ มีสมาชิกน้อยก็ได้รับน้อยตามสัดส่วนนะ อันนี้ก็เป็นการสนับสนุนจากภาครัฐส่วนการได้รับการรับรองให้สถานะยกสถานะเป็นวัดนี่ อันนี้ผมว่ามันอยู่ที่ คือโครงสร้างของวัดด้วย อย่างวัดเราวัดไทยนอร์เวย์เราตอนนี้มีที่ดินอยู่ ประมาณ10 ไร่นะ 16,800 ตารางเมตรเนี่ยนะก็เรียกว่า10 ไร่เศษๆแล้วก็ไม่ติดบ้านคนไม่เป็น อุปสรรคไม่ คือมันอยู่ในถนนเล็กซอยนะถนนซอยแล้วก็ ไม่รบกวนคนข้างเคียง นะคืออันนี้นี่ก็คือ สิ่งแวดล้อมนะไม่รบกวนสิ่ง ไม่รบกวนชาวบ้านเนี่ยนะก็เรียกว่าพื้นที่ก็ใหญ่พอสมควรเนี่ยนะ แล้วก็ไม่รบกวน เพื่อนบ้านนะอย่างการเวลาจัดงานเนี่ย ถึงแม้จะมีรถมาเยอะแต่ว่า เรามีที่จอดรถเพียงพอแล้วก็ถ้าไปจอดตามถนนบ้างก็เป็นวัดที่ได้รับการ อนุญาตให้เป็นวัดแล้วเนี่ยทางเจ้าที่ก็จะมาเคลียร์ปัญหาก็คือมาคอยช่วยจัดการแก้ไขระบายรถอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น องค์ประกอบเหล่านี้ทำให้วัดไทยนอร์เวย์เนี่ยได้รับการรับรอง ยกฐานะเป็นวัด นะเป็นวัดที่ถูกต้องเลยนะ เพราะงั้นอย่างที่อื่นๆนี่สถานะอย่าง เกี่ยวกับเรื่องอาคารสถานที่อะไรก็ยังไม่พร้อมนะแล้วก็อะไรที่เมื่อไรยังไม่พร้อมนี่ แล้วก็อยู่ในบ้านพัก คือไปเช่าบ้านอยู่ในเขตที่อยู่อาศัย ขึ้นชื่อว่าเขตที่อยู่อาศัยก็คือเขตที่อยู่อาศัยเนี่ยนะก็อยู่ครอบครัว 4-5 คนอย่างมากเลยนะ จะไปกันหลายคนคนเกินกว่านั้นก็ไม่ได้ก็จะไปรบกวนคนข้างเคียงเพราะงั้น สถานที่อย่างนี้ทาง คอมมูนหรือว่าทางภาครัฐนี่เขาก็จะไม่ยกให้เป็นวัด นะเรียกว่าเราต้องพิจารณาตาม สิ่งเหล่านี้ด้วย เพราะงั้นวัดไทยนอร์เวย์ก็ต้องเรียกว่าเป็นโชคดีนะโชคดี ถ้าท่านดู วัดอย่างเนี้ยอาคารเนี่ยเราก็ สร้างขึ้นมาเองในปี 2000 ประมาณ 2548 แล้วก็ฉลองปี 2550 แล้วก็ตอนนี้ก็เพื่อให้ เป็นโครงการที่จะรองรับ ศูนย์ ปฏิบัติวิทยาลัยพระธรรมทูตก็มีโครงการที่จะสร้างหอประชุมสร้างกุฏิพักสงฆ์อะไรนี้เป็นต้นเนี่ยนะซึ่งตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่ นะอันนี้ก็เป็นความ ที่ทำตรงนี้ได้เพราะว่าวัดเราได้รับการ รับรองจากรัฐบาลนั่นเอง นะและก็สมาชิกเราก็มีจากทั่วประเทศก็เรียกว่าพอ เพราะงั้นวัดไทยนอร์เวย์ก็ได้รับการยกระดับนะซึ่งก็ มีกฎเกณฑ์พอสมควรนะมีกฎเกณฑ์พอสมควร รูปไหนมีอะไรอย่างอื่นไหม
มีคำถามอีกไหมครับ
ครับถ้าไม่มีก็เวลาจะเกินไปแล้วก็จะ เบียดเวลาท่านอื่นเนาะผมก็ขออนุญาต
อาจารย์ท่านใดถามอีกไหมครับ
ครับ
มีนิมนต์เลยนะครับ
ครับถ้าไม่มีก็จะขออนุญาต จบแค่นี้นะครับก็ ขออนุโมทนาขอบคุณ
การได้ยินนะครับ
ครับครับดีครับ
ได้ยินนะ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ให้ท่านพระธรรมทูตได้กล่าวขอบคุณกับอาจารย์อย่าเพิ่งออกนะครับ ขอหารือหน่อยนะครับ นิมนต์ท่านพระธรรมทูตครับ
ในนามผู้เข้ารับการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ 27 ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณพระวิมลศาสนวิเทศ รองประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป เจ้าอาวาสวัดไทยนอร์เวย์ที่เมตตาเป็นองค์บรรยายถวายความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ รุ่นที่ 27 ในวันนี้ ท้ายที่สุดนี้กระผมขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณได้เมตตานำกราบลาพระรัตนตรัย ขอกราบ อาราธนาครับผม
อะระหัง สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง นะมา